สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 13-16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ
วันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยคณะทำงาน ตรวจประเมินสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน จังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีพุทธศักราช 2568 เข้าตรวจประเมินและพิจารณาให้คะแนนแก่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ สาขาจุฬาภรณ์ ซึ่งสมัครเข้าประกวดสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านความปลอดภัยในระดับจังหวัด ในการเข้าตรวจประเมิน คณะทำงานได้มีข้อเสนอแนะ เพื่อให้สถานประกอบกิจการได้นำไปปรับใช้ในการพัฒนางานด้านความปลอดภัยในองค์กรต่อไป วันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 13:30 น.นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวจารุวรรณ คุณวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวกาญจนา คงศักดิ์ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราช รับผิดชอบด้านการพัฒนาสังคม การสร้างความมั่นคง การเรียนรู้ความมั่นคง การเรียนรู้ภูมิปัญญา และส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ณ ห้องประชุมศรีป่าชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสาวพิมรพัฒน์ จิ๊บชวานนท์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดา นวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาววรัตยา สัตยานุมัติ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมอบรมโครงการทบทวนสมรรถนะผู้ทำหน้าที่ประเมินมาตรฐานแรงงานไทยในรูปแบบออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ ห้องฝึกอบรมทรัพยากรแรงงานชั้น 13 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนางสาวสุนิสา ผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด มีเจ้าหน้าที่ภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมอบรม จำนวน 138 คน วันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ บูรณาการร่วมกับผู้แทนจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 8 สุราษฎร์ธานี ผู้แทนจากสาธารณสุขอำเภอพระพรหม ผู้แทนจากสถานีตำรวจภูธรพระพรหม และผู้แทนจากอำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช ดำเนินการตามนโยบายค้นหาผู้เสพยาเสพติด โดยการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดของลูกจ้างจำนวน 1 แห่ง ประเภทกิจการค้าส่งค้าปลีก เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการ มีระบบการจัดการปัญหายาเสพติดในกลุ่มผู้ใช้แรงงาน ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษพิษภัย และผลกระทบที่เกิดจากยาเสพติด โดยมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 314 คน ทำการสุ่มตรวจปัสสาวะจำนวน 236 คน ผลการสุ่มตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะของลูกจ้างที่ทำการสุ่มตรวจ
การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้าง เพื่อให้เป็นไปตามสัญญาจ้าง ลูกจ้างในงานประมงทะเล แบบปม.1 ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องการออกหนังสือคนประจำเรือ ตามกฎหมายว่าด้วยการประมงพุทธศักราช 2565 โดยการตรวจสอบเอกสารและสัมภาษณ์แรงงานต่างด้าว โดยใช้แบบตรวจคัดกรอง เบื้องต้น การบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน กระทรวงแรงงาน แบบรบ.1 มีสถานประกอบกิจการจำนวน 13 แห่ง ลูกจ้างจำนวน 22 คน เป็นสัญชาติเมียนมา 9 คน สัญชาติกัมพูชา 12 คน และสัญชาติลาว 1 คน มีลูกจ้างมายื่นคำร้องเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินค่าจ้าง ค่าชดเชย จำนวน 43 คน
ไม่อยากพลาดข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ